ฮะเก๋าปลาเงินปลาทองเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะแม่ค้าขายติ่มซำก็ผุดไอเดียนะคะ อยากจะให้มีอาหารมงคลเกิดขึ้นในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ก็ทำฮะเก๋าปลาเงินปลาทองค่ะ คือหน้าตาเนี่ยเหมือนมากจนหลายๆ คนไม่กล้าทาน แต่พอทานแล้วติดใจรสชาติอร่อยค่ะ ค่ะอย่างที่เห็นนะคะนี่เป็นฮะเก๋าปลาเงินปลาทองนะคะ ที่ร้านจันโอชายกกำลังสองถนนตรังปะเหลียนตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ซึ่งเจ้าของก็คือคุณตั๊กค่ะ นางสศิธรทิพากร ซึ่งร้านเนี่ยเปิดมานานกว่า 7 ปีแล้วนะคะวันนี้ค่ะ ทางร้านเขามีเมนูพิเศษก็คือฮะเก๋าปลาเงินปลาทอง รูปร่างหน้าตาค่ะ เหมือนมาก เหมือนกับปลาทองตัวเป็นๆเลยค่ะ จนลูกค้าเนี่ยไม่กล้าทานเพราะว่าสงสารน้อง แต่เมื่อลองชิมไปแล้วค่ะ อร่อยมาก แป้งนุ่มบาง ไส้กุ้งเหนียวหนึบหนับนะคะ กรุบกรุบอร่อยลงตัวมากๆ ซึ่งคุณตั๊กค่ะเขาก็บอกว่าได้มีการสาธิตการทำฮะเก๋าปลาเงินปลาทองให้ได้ดู เพื่อที่จะยืนยันว่าทำเองกับมือทุกขั้นตอน โดยจะเริ่มต้นค่ะด้วยการนำแป้งนะคะ เป็นแป้งตั้งหมิ่นค่ะ ผสมกับแป้งของแป้งมันฮ่องกง แล้วก็เทน้ำร้อนจัดเลยนะคะ ลงไปรีบผสมแป้งให้เข้ากันก่อนที่จะพักแป้งไว้ 20 นาที จากนั้นค่ะนำมานวดอีกครั้ง แล้วก็แบ่งแป้งนะคะ ออกมาเป็นส่วนเพื่อที่จะผสมส้ม ซึ่งเป็นสีผสมอาหารลงไป แป้งที่เหลืออีก 3 ส่วนก็จะเป็นสีขาว แล้วก็นำเป็นสีส้มแล้วก็สีขาวนำมารีดค่ะ ให้เป็นแผ่นเพื่อที่จะนำห่อกับไส้ ซึ่งไส้ก็จะมีเนื้อไก่เนื้อกุ้งสดลงไปบนแผ่นแป้ง ก่อนจะห่อแล้วก็ขึ้นรูปเป็นปลาทอง ตาปลาเนี่ยจะใช้เป็นงาดำส่วนเกล็ดปลาค่ะ ก็จะใช้หลอดดูดนะคะ กดลงไปให้เป็นเกล็ด แล้วก็ปิดท้ายด้วยการนำสีเงินสีทอง ก็คือสีผสมอาหารเหมือนเดิม มาทาเบาๆบนตัวปลา แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ รอเสิร์ฟให้กับลูกค้านั่นเอง ซึ่งราคานะคะ ราคาขายอยู่ที่เข่งละ 49 บาท 1 เข่งมี 2 ตัว โดยเริ่มขายค่ะ แล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้าไปแล้วกว่า 30 เข่ง และในช่วงของเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 เป็นต้นมาจนถึงวันที่ 22 มกราคมนี้ค่ะ เขาบอกว่ายอดจองรอส่งให้กับลูกค้ากว่า 100 คู่แล้วทีเดียว ซึ่งเขาก็มีการซื้อไปฝากบ้างละซื้อไปไหว้เจ้าเหมือนช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการซื้อไปไหว้เจ้าด้วย ซึ่งทางร้านนะคะเขาบอกว่าทำตามยอดสั่งซื้อเท่านั้น เพราะต้องการเอาใจคนไทยเชื้อสายจีน ที่จะได้กินเมนูมงคลค่ะ เป็นอาหารเช้าของวันใหม่ จะได้เฮงเฮงปังปังตลอดปี แล้วก็ยังมีติ่มซำให้เลือกมากมายด้วยนะคะ กว่า 60 หน้าที่นี่ค่ะมีกว่า 60 หน้า รวมไปถึงเมนูคาวหวานอีกมากมาย อยากจะไปชิมไปทานแวะกันไปได้ค่ะ ที่ร้านจันโอชาติ่มซำนะคะ สอบถามเส้นทางที่เบอร์ 0641972423 หรือว่า Facebook จันโอชาติ่มซำก็ได้ค่ะ มีโอกาสไปจังหวัดตรังก็แวะไปที่ร้านได้เลย เช่นเดียวกันค่ะ